สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันธิดาสารสุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเชียพาตาเวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชาติแดนพันธ์แม่มวยครับ
พวกเรา
สามคนจะมานำเสนอโครงการด้านเทคโนโลยี เรื่องเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อกำลังสอง
ที่มาและความสำคัญของโครงงานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและมีการเสียชีวิตสูงในแต่ละวัน โดยมีการแพร่ระบาดผ่านทางละอองจากระบบทางเดินหายใจ ในขณะที่ผู้ติดเชื้อไอ จามหรือพูด ละอองที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ยังสามารถตกลงบนพื้นผิวต่างๆ เช่น ราวบันได พื้นโต๊ะ หรือลูกบิดประตู หรืออุปกรณ์ต่างๆ หากไปสัมผัสพื้นผิวนั้นๆ แล้วนำมือมาจับตา จมูก หรือปาก ก็อาจติดเชื้อได้ จึงควรหมั่นล้างมือหรือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือถูมืออยู่เสมอ แต่อุปกรณ์บางชนิดไม่สามารถทำความสะอาดโดยใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดได้ทั้งหมด จึงเกิดความไม่มั่นใจว่าจะมีการตกค้างของเชื้อโรคอยู่ได้
โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มของนักเรียน มีโอกาสสูงมากในการแพร่เชื้อ ถึงแม้จะมีมาตรการการป้องกันกันอย่างเข้มงวด เพราะเชื้อโรคไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ จึงต้องมีความปลอดภัยและปลอดจากเชื้อโรค เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีการใช้งาน
ผู้จัดทำจึงได้ศึกษาหาวิธีที่จะสามารถทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้งาน โดยศึกษาใช้หลักวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามีการฆ่าเชื้อมีอยู่หลายๆรูปแบบ คือใช้รังสี UV และใช้ก๊าซโอโซน โดยนำตู้อบระบบปิด เพื่อนำมาอบฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ ทำให้เกิดความมั่นใจในการใช้งาน เป็นการปลูกฝังในเรื่องการรักษาความสะอาด เป็นคุณธรรมที่นักเรียนต้องปฏิบัติอีกด้วย
วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค 2. เพื่อทดสอบการทำงานของเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค 3. นำสิ่งของเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์
สมมติฐานการศึกษาสามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียด้วยเครื่องอบรังสี UV และก๊าซโอโซน
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้เรียนรู้หลักการทางโครงงานสร้างระบบการควบคุมแบบจับเวลาแบบอัตโนมัติ 2. ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียและเชื้อไวรัส 3. ฝึกฝนความอดทน 4. ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องอบโอโซน
แสงอัลตราไวโอเลต รังสีอัลตราไวโอเลตคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเดินทางผ่านตัวกลางในรูปของคลื่น โดยมีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง 40 ถึง 400 นาโนเมตร มีแหล่งกำเนิดหลักมาจากแสงอาทิตย์ หรืออาจเกิดจากอุปกรณ์ที่ปล่อยรังสี UV ออกมา
รังสี UV แบ่งออกเป็น 3 ชนิดหลักๆ ได้แก่ รังสี UVA รังสี UVB และรังสี UVC
ก๊าซโอโซนเป็นก๊าซธรรมชาติที่มีพลังงานการทำปฏิกิริยาออกซิเดชันสูง ซึ่งโมเลกุลบางตัวจะแตกตัวเป็นอะตอมของออกซิเจน จะรวมตัวกันของโมเลกุลของออกซิเจนจะกลายเป็นโอโซน
การสร้างตู้อบฆ่าเชื้อกำลังสองประกอบด้วย 1. ตู้อบฆ่าเชื้อ หรือกล่องอเนกประสงค์ 2. หลอด UV 3. หลอดผลิตโอโซน 4. สวิตช์ควบคุม 5. สายไฟ 6. อลูมิเนียมฟอยล์
วิธีการสร้าง 1. ศึกษาข้อมูล 2. ออกแบบเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อ 3. สร้างเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อ 4. นำอลูมิเนียมฟอยล์ติดผนังด้านในกล่องเพื่อเป็นการสะท้อนแสง UV
5. ติดตั้งหลอด UV และหลอดผลิตโอโซนที่ฝากล่อง 6. ติดตั้งระบบการควบคุมด้วยสวิตช์ 7. ต่อสายไฟ 8. ทดสอบการใช้งาน
การดำเนินโครงงานเรื่องเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อ มีวัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค 2. เพื่อทดสอบการทำงานของเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค ได้ผลการดังนี้
ผลการดำเนินการและสร้างเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค จากการดำเนินการและสร้างเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค ผลการดำเนินการได้สำเร็จสามารถสร้างเครื่องและทำงานได้
เพื่อทดสอบการทำงานของเครื่องอบโอโซน และมีการทดสอบเปิดใช้งานของแต่ละอุปกรณ์ สามารถทำงานตามคุณสมบัติแต่ละอุปกรณ์ สรุปการศึกษาการทำเครื่องอบโอโซนนำสิ่งที่ใกล้ตัวมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแบบง่ายๆ และพัฒนาฝึกเสริมอาชีพได้
1. ได้เรียนรู้หลักการทำโครงงาน สร้างระบบควบคุม 2. ฆ่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส 3. ฝึกฝนความอดทนและ 4. ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อโรค
ข้อเสนอแนะจากการศึกษาโครงงานฆ่าเชื้อ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย สามารถพัฒนาให้เป็นอาชีพเสริมได้ และสามารถพัฒนาให้มีความแข็งแรง เราสามคนจะมาสาธิตการใช้งานของเครื่องอบโอโซนฆ่าเชื้อกำลังสองกันค่ะ
วันนี้เราจะมาเสนอตู้อบโอโซนนะครับ อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้คือการปิดเปิดการควบคุมของโอโซนนะครับ อันนี้คือหลอด UV นะครับควบคุมหลอด UV นะสวิตช์ประกอบไปด้วยหลอดโอโซนนะครับ และหลอด UV นะครับ หลอดโอโซนสามารถปล่อยก๊าซโอโซนได้ หลอด UV คือสามารถฆ่าเชื้อได้ อันนี้คือกระดาษอลูมิเนียมฟอยล์สามารถสะท้อนแสงของหลอด UV ได้นะครับ เราจะมาสาธิตการใช้การให้ดูนะครับ มีตะกร้าแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ใส่ในตู้โอโซนนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ตั้งเวลานะครับ แล้วทิ้งไว้สัก30 นาทีนะครับ เมื่อมันเสร็จแล้วมันก็จะดับปิดตัวเองด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับ เมื่อทิ้งไว้5 นาทีเสร็จแล้ว แล้วก็เอาออกมานะครับ
พวกเราสามคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ